สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปกับผมครับ NATCHA Fishing Channel ครับ วันนี้พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมพากลับมารับชมหมายนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวให้รับชมสภาพหมายครับ ด้านนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นหมายที่ คลิปก่อนหน้านี้ครับ ที่คุณลุงใจดีครับ อนุญาตให้เข้ามา ตกได้ครับ เป็นหมายน้ำเอ่อครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณลุงครับ ลุงก็อนุญาตให้เข้ามาตกได้ครับ วันนี้ก็เลยกลับมาซ้ำอีกทีครับ กับ เดี๋ยวนี้ใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นเอ่อกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ ตัวนี้ขนาด สองจุดห้า เซนครับ น้ำหนัก สี่จุดห้า กรัมครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ใช้เป็นไบโอครับ วันนี้ผมเลือกที่จะเปลี่ยนขนาดเหยื่อครับ ถามว่าใช้ไบโอได้ไหมครับ ก็ได้นะครับ คือ อยากจะทำคลิป เหยื่อหลายๆชนิดครับ ให้ทุกท่านได้รับชมครับ ก็ น่าจะโอเคครับสำหรับเหยื่อ สองจุดห้า เซนครับ น้ำหนัก สี่จุดห้า กรัม เพราะว่าหมายเป็นหมายแหนครับ ถ้าน้ำหนักเหยื่อเยอะเกินไปครับ มันจะกดลงไปที่ ตัวแหนครับ แล้วจะทำให้เหยื่อครับลากแหนมาด้วยครับ ก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่ง สาเหตุครับ ที่ทำให้ปลากัดยากครับ เพราะว่าเหยื่อมันไม่ออก action ครับ ถึงเราจะเขย่าแต่ถ้าเกิดมันลากแหนขึ้นมาเยอะๆครับ ปลามันอาจจะตื่นได้ครับ วันนี้ก็ กับอุปกรณ์ชุดนี้ครับ คันเป็นคันซาดิสครับ รุ่น Power Plus ครับ weight ของคันอยู่ที่ แปดขีดสิบเจ็ด นะครับ ความยาวของคันอยู่ที่ หกฟุตสิบ ครับ ตัวรอกครับเป็นเอ่อ Shimano Cronus เอ็ม จี แอล ครับ รอบ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งรอบครับ หมุนขวาครับตัวนี้ครับ สาย พี อี ครับ สาย พี อี สองถักแปดครับ ของ Bison เอส ทู ครับ สายเอ่อ Shock Leader ครับ เป็นเอ่อ fluorocarbon ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ของ Berkley Vanish ครับ แล้วก็ตัว grip lock ครับ เป็น grip lock เบอร์หนึ่งครับ Lock Snap by บี พี โอ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ กับ กบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ โอเคครับ ไปรับชมกันครับ ไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันครับ เดี๋ยวเริ่มตีบริเวณนี้ก่อนครับ ตอนที่ผมเปิดคลิปมันกัดลูกปลาอยู่ครับปริมาณน้ำเอ่อขึ้นมาเยอะเลยครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ตกลงมาอีกเยอะเลยครับ เป็นกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับไปรับชมกันครับ โหหลุดครับ แต้มแรก เปิดเลิกไม่ค่อยดีแล้วครับ แต่มันบินได้ครับ โดนครับโอ้ยอย่าดิ้นแรง เดี๋ยวไม้มันจะแตก มาแล้วครับแต้มแรกครับ นี่ครับสายป่า ผมยืนอยู่ในน้ำเลยครับ ใสสวยเลยครับ นี่ครับ คันเบ็ดคันเบ็ดเปียกน้ำครับ นี่ครับตัวปลาครับ ใส่สักสองสามขีดครับ ปลาตัวสมบูรณ์มากครับ มันเป็นหมายธรรมชาตินะครับน้ำมันเอ่ออย่างที่เรียนให้ทราบก่อนคลิปก่อนหน้านี้ครับ ด้านฝั่งตรงข้ามผมฝั่งด้านหน้านะครับมันเป็นร่องน้ำแค่นิดเดียวครับน้ำมันก็เอ่อเข้ามาครับ โอ้โหปลาวิ่งไปครับผมเสียงดังไปนิดนึงครับ มันออกมาจากพวกด้านนี้ครับ น้ำมันท่วมครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับไปรับชมมันต่อ เสียงดังก็ไม่ได้ครับ <laughs> พื้นที่หมายมันแค่นิดเดียวครับไม่งั้นปลามันตื่นครับเวลาเดินก็ต้องค่อยๆเดินครับ น้ำมันก็ นิดเดียวครับ เหมือนมีตัวกัดแล้วครับ กัดแล้ววิ่งย้อนมาเนี่ยครับ โอ้โห มันพาเหยื่อวิ่งย้อนมาจะหาผมได้เลยครับ เนี่ยครับ วิ่งย้อนใช่ไหมแต้มที่สองครับ ตัวนี้รู้สึกว่าสองไม้ครับจังหวะแรกมันกัดแล้วมันวิ่งย้อนมาครับ เช็คสายเท่าไหร่ก็ไม่ตึงครับ แต่ปัญหาคือผมอยู่ในน้ำเนี่ยครับ ปลาติดเบ็ดครับแต่ถ้ามันดิ้นแล้วหลุดเนี่ยครับ โอ้ยอย่าดิ้นแรงเดี๋ยวหลุด ใจเย็นไว้ก่อน นี่ครับแต้มที่สองครับ ไซส์เท่ากับตัวแรกเลยครับ ปลาตัวอ้วนครับปลาสมบูรณ์มากครับ หมายธรรมชาติก็อย่างเงี้ยครับ แต่ไปบางหมายก็เจอปลาผอมก็ผอมกันทั้งบ่อเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ แต้มที่สองครับกับ กบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ โดนอีกแล้วครับ โหตัวนี้มีไซครับ อย่าดิ้นแรง เดี๋ยวมันจะหลุด ส่วนนี้กัดแล้วสายวิ่งปื๊ดเลยครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ย นี่ครับ แต้มที่สามครับ คือเสียงดังก็ไม่ได้ครับ เดินก็ต้องค่อยๆเดินครับ สักครู่นะครับ คือคันเบ็ดก็วางไม่ได้ครับ น้ำครับ นี่ครับแต้มที่สามครับ ไซส์นี้ครึ่งโลเลยครับ กับเหยื่อตัวเดิมครับ วันนี้ก็น่าจะตัวนี้ตัวเดียวครับกับหมายนี้ครับ เป็น กบติดปีกครับ มันน่าจะย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย ทางนี้นิดนึงครับ นี่กับสายปลาครับ สายสวยเลยครับกับกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ คือเหยื่อตัวนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์มาจากนายเจมส์นะครับเจ้าของเหยื่อครับ จากช่อง เอ จี Fox ที วี Thailand ครับ ที่ส่งเหยื่อมา ให้ทำคลิปให้รับชมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็หลายๆคลิปครับ เข้าไปดูในช่องได้ครับ กับกบติดปีกครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้เป็นสีเขียวครับตัวนี้ครับ เป็นกบติดปีกครับแต่ถอดใบสปินออกครับ ตีไปตีมารู้สึกว่า มันจะเก็บแหน่ขึ้นมาเยอะครับตัวที่มีใบสปินครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับ กัดลูกปลาครับ โดนดิครับ ได้ผลครับ กัดลูกปลาโชว์ตัวครับ โอ้โหติดนิดเดียวครับ gripper แล้วคือบริเวณนี้น้ำทั้งหมดเลยครับ อีกสองทีน่าจะหลุดครับ แต่จะต้อง กำปลาไว้ก่อนครับ อย่าพึ่ง อ้าปากแล้วครับ นี่ครับ แต้มที่สี่ครับ มันกัดลูกตาอยู่บริเวณแนวกอหญ้านะครับ ดูไซส์ปลานะครับ ลำบากเหมือนกันนะยืนตีในน้ำเนี่ยครับ สักครู่เดียวครับ นี่ครับไซส์ปลา ไซส์สวยเลยครับ ใส่สักสามขีดได้ครับ ตัวอ้วนๆครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นกบติดปีกครับปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ ติดนิดเดียวเองครับ คือก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นสี สีแดงครับตีครับ พอดี สังเกตว่ามันจะ มันมีใบสปรินนะครับเป็นใบสปรินคู่คู่ครับเวลาเก็บเหยื่อมาครับมันเก็บแหนมาด้วยครับ มันทำให้เหยื่อแบบว่า มันทื่อไปครับเขย่าเขย่าก็ไม่ค่อยออกครับ ผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นสีเขียวตัวนี้ครับ ก็ถอดใบสปรินออกครับ ตีสักพักเดียวครับไม่นานครับได้ตัวเลยครับ กบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ แต้มที่ห้าครับ นี่ครับ สายปลาเกลือครับ กับกบติดปีกครับ ไหน นี่แน่ แต้มที่หกครับ กับสายปลาเกลือครับ จังหวะแรกกัดผิดครับ นี่ครับเดี๋ยวตัวเล็กผมรวมไว้ก่อนครับเดี๋ยวตอนปิดคลิปผมปล่อยครับเพราะว่าตัวมันไม่ได้ใหญ่ครับ แต้มที่หกครับแต่ตอนนี้อยู่ที่ผมห้าแต้มครับ ลอยกระชังหลุดไปตัวหนึ่งครับกระชังขาด กับ กบติดปีกครับปลาช่อนกินแล้วบินได้ ปลดเลยดีกว่าครับปลดแล้วปล่อยเลยดีกว่าครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ ปล่อยคืนที่เดิมนี่แหละครับ น้ำปริมาณเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแล้ว ไป ก็โอเคแล้วนะครับได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการออกหมายวันนี้ครับ วันนี้ก็หมายเดียวเลยครับกับหมายที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ หมายนี้มันอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลครับพอดีคุณลุงใจดีครับอนุญาตให้เข้ามาตกได้ครับ เดี๋ยวรับชมผลประกอบการก่อนครับ นี่ครับ ปลาทั้งหมดครับ อยู่ที่ผมสี่แต้มครับ แต่ วันนี้ได้ทั้งหมดหกตัวครับมันลอดกระชังหลุดไปหนึ่งตัวครับกระชังขาดครับแล้วก็ปล่อยไปหนึ่งตัวครับตัวเล็กอยู่ที่ผมสี่แต้มนี่คือ ก็พอจะเอากลับไปทำประโยชน์ได้ครับไซส์ก็ไม่ได้เล็กเกินไปครับ ก็ผลประกอบการวันนี้ครับ ได้มาจากเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นเอ่อกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ ตอนเปิดคลิปเปิดหมายครับผมใช้เป็นเอ่อตัวสีแดงครับ มีใบสปินครับ ตีไปตีมาเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเทคนิคให้เหมาะสมกับหมายด้วยครับ คือ มันมีใบสปินครับ มันก็จะ เก็บพวกแหนมาครับพอดีเหยื่อมันก็ไม่ออก action ครับเราเขย่าเขย่าไงมันก็ไม่ออก action ครับผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวสีเขียว ถอดใบสปินออกครับ ก็มีผลงานให้ทุกท่านได้รับชมอยู่ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับขอบพระคุณจากใจจริงเลยครับ เพื่อนใหม่จะแวะเข้ามารับชมนะครับรบกวนนะครับรบกวนกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับวันนี้ก็ ลาไปกับ กบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ สวัสดีครับ